สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงงัวทุกผู้ทุกคนนะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าค่ะ อยู่กับคอกบ้านๆ เลี้ยงงัวพื้นเมืองเนาะค่ะ เน้นเลือกแม่พันธุ์ที่ทรงลูกสวย และกะผสมสายเนื้อเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นบราห์มัน ชาโลเล่ หรือว่าบีฟมาสเตอร์เนาะค่ะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้คือประมาณ 6 โมงได้เนี่ยค่ะ แต่ว่าก็คือแดดยังแฮงอยู่เลยเนาะค่ะ นี่ ประมาณ 6 โมงแล้วค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะ พอดีว่าเฮาเริ่มตัดข้าวให้งัวกิน งัวก็สิได้กินข้าวหลายเนี่ยค่ะพี่น้อง ก็สิกินเป็นยอดข้าวเด้ค่ะ ช่วงนี้ เบิ่ง งัวตัวนี้นี่คือตอนมันจ่อยมันก็จ่อยแฮงเด้ค่ะ ตอนมันอ้วนมันก็อ้วนนี่ค่ะ คนละโตเลย เอฟซีทางบ้าน พ่อแม่พี่น้องทางบ้านก็ว่างัวคนละโตเนาะค่ะ จริงๆอะมันงัวโตเดียวกันค่ะ แต่ว่าตอนมันกินอิ่มมันก็สิโตใหญ่ โพนใหญ่ ลูกมันน่ะทรงลูกสวยๆเด้ค่ะ ชาโลเล่ตัวก่อนที่เฮาขายไป ตัวอย่างใหญ่เลยเนาะค่ะ อันนี้เป็นข้าว มันหลายเด้ค่ะ ช่วงนี้ ไปตัด ห่าลางเทื่อก็บ่ได้ตัดของเจ้าของดอกค่ะ เพิ่นให้เฮาไปตัด เฮาก็ไปตัด เนี่ยค่ะ นี่ เป็นข้าว เพิ่นให้เฮาไปตัดจั่งซี้ค่ะ ก็ไปตัดซอยกัน ให้น้ากือเพิ่นไปตัดให้ แล้วแม่ก็ไปแบกเอาเนาะค่ะ นี่ ห่าลางเทื่อก็ตัดของเจ้าของ แต่ว่าของเจ้าของมันบ่ทันได้พอตัดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ไปตัดของเพิ่น มันก็กินดี แต่ว่าถ้าสมมุติว่างัวฟาร์มจั่งซี้ค่ะ หรือว่างัวบางคอกที่เพิ่นเอาหญ้าปลูกให้กินจั่งซี้ค่ะ มันสิบ่กิน มันสิบ่กินหญ้า บ่กินข้าวธรรมชาติเลยเนาะค่ะ ถ้าสมมุติว่าคอกใดที่เอาเฉพาะหญ้าปลูกให้งัวกิน เนี่ยพี่น้องลองเบิ่งเปียง โพนใหญ่เลยเด้ค่ะ ไทยใหญ่สูงประมาณ 160 บวกเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาผสมบราห์มันแดงไป ผสมพ่อช็อกโกแลตบ่นะค่ะ ผสมช็อกโกแลตไป ค่าน้ำเชื้อกะ 500 บาทเนาะค่ะ นี่ตัวนี้ แล้วกะตัวนี้ผู้เลี้ยงเพิ่นสงสัยเนี่ยค่ะ นี่ แม่ใหม่เฮา แม่แดงใหม่เฮา ผู้เลี้ยงเพิ่นสงสัย สงสัยว่าจั่งใดบัดติ สงสัยว่าย้านมันได้ลูกบ่นะเนี่ยค่ะ เพราะว่าตอนซื้อมาเพิ่นก็สังเกต มันคือจั่งเป็นยางติดเครื่องเพศ ยางติดอ่อนต้อนอ่อนต้อนบ่นะค่ะ แต่ว่าแฮ่งบ่ขึ้นจักเทื่อเนี่ยพี่น้อง บัดมันอ้วนไวต่างตาบ่นะ ผู้เลี้ยงเพิ่นว่า ผู้เลี้ยงว่างัวมันเป็นอ้วนไว เพิ่นก็เลยคิดว่าห่ามันได้ลูกมานำเพิ่นบ่นะเนี่ยค่ะ ตัวนี้เฮาเอามาเลี้ยงตอนนี้ก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าแม่ทองพูนบ่นะพี่น้อง เนี่ยค่ะ งัวบางโตนะคะ มันกินมันก็ขึ้นสวงดีๆ เด้พี่น้องเบิ่งนี่ งัวตัวนี้กินขึ้นสวง ไข่อ่องป่องดีเลยค่ะ งัวเขาบอกว่างัวปากใหญ่ กินหญ้าเก่งบ่นะค่ะ ผู้เลี้ยงเพิ่นตอนได้มาใหม่ๆ เพิ่นเห็นงัวปากน้อย เพิ่นว่า โอ้ย ย้านงัวกินหญ้าบ่ดีบ่นะค่ะ บัดเอามาเลี้ยงแล้ว กินดีเนาะค่ะ กินแล้วก็ขึ้นสวงดี อ้วนเร็วเนี่ยค่ะ บ่เลือกหญ้านำ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าสมมุติว่างัวบางโตมันเลือกหญ้า เฮาสิกิน เฮาสิหาเลี้ยงยาก คืองัวบางโตถ้ามันเลือกหญ้าเนี่ยค่ะ มันสิยากแหน่จักหน่อยหนึ่ง เลี้ยงก็อ้วนยากเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะ สอบถามเข้ามาว่างัวอยู่คอกเพิ่นน่ะเป็นสัดยาว แล้วก็จะมีวิธีในการเลือกที่จะผสมจั่งใดเนาะค่ะ งัวเป็นสัดยาวบางตัวเนี่ยค่ะ เคยเห็นของเจ้าของที่เลี้ยงสมัยงัวหู งัวลูกกระทบอะค่ะ งัวหูยาวโครงสร้างใหญ่ๆ เคยเป็นสัดยาวถึงประมาณ 6 มื้อเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ก็ผสม เคยผสมโดน เคยผสมซ้ำถึงหกรอบด้วยกันเนาะค่ะ แต่ว่าตะเกียเฮาเลี้ยงงัวหลายโต แล้วก็พ่อเพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็จะเฝ้างัวเบิดมื้อ บัดนี้สำหรับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านที่สอบถามเข้ามาเนาะค่ะ ว่าเฮาจะมีวิธีการจั่งใดที่จะเลือกผสมงัว คืองัวที่มันเป็นสัดยาวเนี่ยค่ะ เบิ่งก็ต้องรอช่วงระยะเวลาที่งัวมันนิ่ง คำว่างัวมันนิ่งก็คือว่าหนึ่งมันบ่โคม มันบ่ปีนป่ายโตอื่นจั่งซี้ค่ะ มันบ่ขึ้นโตอื่น แล้วช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเลือกผสมก็คือว่าเฮาสังเกตจากเครื่องเพศของเขาเด้อค่ะ สังเกตจากเครื่องเพศ อีกอย่างหนึ่งนอกจากงัวจะหยุดนิ่ง คือสังเกตจากเครื่องเพศ ให้เบิ่งเครื่องเพศว่ามันเซาบวมไป ถ้าสมมุติว่าเครื่องเพศเซาบวมแล้วจั่งซี้ค่ะ ถ้าเฮาผสมหลอดเนี่ยก็คือนับไปอีกประมาณ 8 ถึง 12 ชั่วโมง แล้วค่อยทำการผสม บางคอกเขาผสมซ้ำเด้ค่ะ ผสมเช้าแลงจั่งซี้ค่ะ บางเทื่อก็ผสมสามครั้งเลยค่ะ มื้อละเทื่อเลยเด้พี่น้อง สำหรับงัวบางโตที่มันเป็นสัดยาว ก็เลือกผสมสามมื้อเลยค่ะ ผสมทุกเช้าของทุกมื้อจั่งซี้ค่ะ ก็จะเป็นสามเข็ม แต่ว่าเฮาอาจจะประหยัดต้นทุนแหน่ ประหยัดงบแหน่ คืออาจจะเลือกพ่อพันธุ์ที่ราคาบ่สูง ถ้าสมมุติว่าเฮาเลือกพ่อพันธุ์ที่มันราคาสูง แล้วเฮาผสมซ้ำถึงสามครั้งนำกันจั่งซี้ค่ะ มันก็จะเฮ็ดให้ต้นทุนของเฮามันสูงขึ้น บัดทีนี้งัวบางโตมันเป็นสัดช้า คอกนี้เคยโดนสุดประมาณปีหนึ่งเลยเด้พี่น้อง ตอนนั้นถ้าผู้ใดจำได้คือน้องเปา น้องเปาเฮานี่เป็นงัวหูสูงประมาณ 165 บวกเลยค่ะ ส่งลูกอย่างสวยเลย เฮาคิดว่ามันได้ลูกเอาไปให้แม่ใหญ่เลี้ยง พอฮอดกำหนดคลอดมันก็บ่คลอดจั่งซี้ค่ะ ก็เลยเอากลับมาเลี้ยง พอเอากลับมาเลี้ยงได้ประมาณเดือนหนึ่ง โบฉีด AD3E กระตุ้น แล้วก็ฉีดไคโตซานกระตุ้นพร้อมกันเนาะค่ะ ให้คุณหมออาสาเพิ่นมาเฮ็ดให้ ก็ปรากฏว่าประมาณ 3 มื้องัวเป็นสัด แล้วก็เป็นสัดแฮงค่ะ เป็นสัดยาวอีกต่างหาก เป็นสัดประมาณ 3-4 มื้อเนาะค่ะ อันนั้นก็รอบแรกผสมบ่ติด รอบสองผสมบ่ทันได้ผ่านรอบซ้ำค่ะ พ่อค้าเพิ่นมาเบิ่งในช่วงที่ราคางัวมันสูง เฮาก็เลยขายออกไปตอนนั้น ตัวนี้แม่ลูกอ่อน ลูกได้ประมาณ 4 เดือน กะจ่อยค่ะ ปกติแม่หน้าดำเฮาเนี่ยค่ะ ประมาณเดือนเดียวได้ค่ะ รอบก่อนเฮาได้ผสม ตอนนี้ก็ทิ้งช่วงเข้าเดือนที่ 4 แล้วเนี่ยค่ะ เพราะหัวอาหารมันแพงเนาะค่ะ เฮาก็บ่อยากซื้อมาให้งัวกิน เพราะว่ามันก็จะเป็นการเพิ่มต้นทุนในการเลี้ยง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแม่หน้าดำเนี่ยค่ะ ในช่วงที่เฮาปล่อยท่งนี่ มันก็สิกินแป๊บเดียวเลยค่ะ แล้วก็สิอ้วน นี่พี่น้อง มันเฒ่านำค่ะ จริงๆ อยากเปลี่ยนออกเด้ค่ะตัวนี้ แต่ว่ามันก็ส่งลูกงามทุกตัวเด้ค่ะนี่ ลูกมัน แต่ว่าอยู่กับเฮาได้ตัวผู้ทั้งสองตัวเลยค่ะ ตัวนี้ผลงาน KF31 มันก็แดงดีนี่พี่น้อง หัวน้อยแดงดีติดโบดเนาะค่ะ แต่ว่ามันบัดเป็นตัวผู้เนี่ยค่ะ แล้วก็กินเก่งเนี่ยค่ะ ตัวนี้ หัวน้อยตัวนี้กินเก่งเนาะค่ะ แล้วแต่โตนำเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้องเบิ่ง ถ้าผู้ใดที่จำมื้อแรกที่เอาเข้ามาได้เนาะค่ะ เฮาเลี้ยงแค่อาทิตย์เดียว แต่ว่าช่วงนี้คือหญ้าข้าวเนาะค่ะ คือช่วงนี้เฮาตัดข้าวให้งัวกิน ข้าวมันหลายค่ะ มีแต่คนบอกไปตัด มันก็เลยได้กินอิ่มแบบนี้ทุกตัวเนี่ยพี่น้อง อ้วนตั้งตาไวๆ ถ้าสมมุติว่าผู้ใดที่เบิ่งเขาตั้งแต่มื้อแรกที่เฮาเอาเข้าคอก ก็สิฮู้เลยว่างัวตัวนี้มันอ้วนเร็ว เนี่ยค่ะ เบิ่งเปียง งัวติดโบดดีค่ะ ตัวนี้ เฮาก็รอลุ้นลูกเนาะค่ะ แต่น้าผู้เพิ่นหามาให้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นลูก ลูกมันก็งามดี เฮาก็รอมาเบิ่งกับเฮาเนาะค่ะ คือเฮาเห็นยางติดเครื่องเพศมันสองรอบแล้ว แต่ว่ามันก็บ่ขึ้นบ่หยังแหมค่ะ เป็นเครื่องเพศก็บ่บวม เป็นยางติดซื่อๆ แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งเอาว่าอีกจักหน่อยมันจะขึ้นบ่ หรือว่ามันได้ลูก แต่ว่าผู้เลี้ยงเพิ่นสงสัยว่างัวมันสิได้ลูกเนาะค่ะ เนี่ยต้องเบิ่งเอา แต่ว่าโครงสร้างหางมันก็ใหญ่ดีเด้ค่ะ พี่น้อง ตัวนี้ เป็นน้ำไต เป็นลึงก็ดี นี่ หูมันก็ออกไปทางลูกกระทบแล้วเนาะค่ะ บ่แม่นงัวไทยตัวนี้ สูงอยู่ประมาณ 150 บวกได้ค่ะ ตัวนี้ ตัวสูง นี่พี่น้องเบิ่ง คือถ้าสมมุติว่างัวคอกใดมันกินเก่งๆ เนี่ยค่ะ บ่ว่าสิกินเฟียงเก่ง กินหญ้าเก่ง หญ้าก็กินบ่เลือกจั่งซี้ค่ะ มันสิอ้วนขึ้นอย่างไวเลยเนี่ย พี่น้องเบิ่งเปียง เนี่ย อ้วนขึ้นแป๊บเดียวเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าคอกใดเฮาเลี้ยงแบบเลี้ยงเขาดีโพด หญ้าก็มีแต่หญ้าปลูกจั่งซี้ค่ะ หญ้าธรรมชาติก็บ่มีจั่งซี้ เวลาเฮาเอาหญ้าธรรมชาติให้กิน งัวสิบ่กินเลยเนาะค่ะ สิบ่แตะเลย หญ้าธรรมชาติ อันนี้ก็ไคเติบเนาะค่ะ งัวคอกนี่ก็คือว่าหญ้าน้อย ถ้าผู้ใดติดตามก็คือหญ้าบางมื้อคือได้กินแค่มื้อละหอบ และส่วนใหญ่ก็สิเป็นฟางข้าวเป็นเฟียง เพราะว่าคอกนี่นี่คือเฮาอัดเฟียงไว้อย่างหลายเลยค่ะ นี่ค่ะ คอกนี่เฮาอัดเฟียงไว้อย่างหลายเลย คอกเฮานี่ใส่เฟียงได้ประมาณ 500 ก้อนเด้ค่ะ ใหญ่เด้เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ ข้างเทิงก็เป็นโครงเหล็ก สังกะสีแล้วก็โครงเหล็กเนาะค่ะ นี่ อัดเฟียงได้อย่างหลายเลยเนี่ยค่ะ ก็สิกินเฟียง ส่วนใหญ่เฮากินเฟียง หญ้าก็คือ หาได้หลายคือได้กินหลาย หาได้น้อยคือได้กินน้อย ทางบ้านบางคนเนี่ยค่ะ สอบถามเข้ามาว่าให้งัวกินแต่ละโตประมาณเท่าใดเนาะค่ะ ก็บอกได้เลยว่ามันบ่แน่นอนค่ะ คือหาได้หลายเขาก็ได้กินหลาย หาได้น้อยเขาก็ได้กินน้อย แต่ว่าหลักๆที่บ่เคยขาดสำหรับคอกเฮาเลยก็คือฟางข้าว และก็คือก่อนหน้าเนี่ยที่เคยเลี้ยงงัวโครงหลายๆอะค่ะ ถ้าผู้ใดที่ติดตามมาตั้งแต่สมัยเลี้ยงงัวใหม่ๆ ตอนนั้นซื้องัวโครงเข้ามา สิมีฝุ่นข้าวโพดมาให้ บัดนี้เฮาบ่มีโรงเรือนในการเก็บ ฝุ่นข้าวโพดมันมอดขึ้น แล้วก็หน้าฝนก็คือมันเปียกฝนเนาะค่ะ งัวก็บ่ค่อยกิน เฮาก็เลยบ่ได้หาฝุ่นข้าวโพดมาให้กิน แต่ว่าฝุ่นข้าวโพดเนี่ยมันก็อ้วนไวคือกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าที่ดีแน่ของคอกนี่เนาะค่ะ ก็คือว่างัวเฮาเนี่ยมันกินหญ้าดี กินหญ้าบ่เลือกค่ะ ฟางก็กินดี มันก็เลยเฮ็ดให้งัวเฮาเนี่ยค่ะอ้วนไว ถึงหญ้าเฮาสิบ่ค่อยพอเนาะค่ะ ก็บ่แม่นปัญหาที่งัวเฮาสิบ่อ้วน และก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ก็คือว่าคอกเนี่ยค่ะ ถ้าผู้ใดที่เห็นเนาะค่ะ สิเว้าเกือบทุกคลิปเลยว่า เลี้ยงงัวเนี่ยบ่ได้เน้นให้มันอ้วนแฮงเนาะค่ะ เน้นแค่ว่ามันสามารถส่งลูกให้เฮาได้ปีละโต เลี้ยงง่าย คอกนี่เน้นคือเลี้ยงง่ายค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลามาเบิ่งงัวเนาะค่ะ ผู้เลี้ยงหลักๆก็จะเป็นแม่ แม่เพิ่นก็สิมาเบิ่งงัวตอนเช้า แล้วก็ตอนเว็นจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ยามแลงแค่นั้นเนาะค่ะ คือเฮาบ่ได้มาเฝ้างัวเบิดมื้อเบิดค่ำ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงงัว สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมให้น้าหน่อย สวัสดีค่ะ